สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีมากครับ วันนี้ผม จะพาทุกๆคนไป เขาเรียกอะไรไปผจญภัยเล่นแล้วกันขี่รถเล่นบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ พาไปขี่รถเล่นแล้วก็ ไป เอ่อเขาเรียกว่าเป็นทางที่ป่าๆหน่อยแล้วก็ไปทะลุถึงวัดวัดหนึ่งนะครับพาไป เอ่อชมวัดนะครับวัด ที่สมัยก่อนก็จะมีเกจิอาจารย์ดังที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านและชาวชาวโคราชกันนะครับเป็นที่รู้จักกันนั่นก็คือหลวงพ่อปุ๊กนะครับหรือว่าหลวงพ่ออุปชาปุ๊กนะครับเพราะท่านเป็นอุปชาด้วยนะครับ เป็น เอ่อเป็นพระเก่าแก่ในรุ่นนั้นซึ่ง ทุกวันนี้เหรียญท่านก็ยังเป็นที่ ต้องการกันจากหลาย ๆ หลายๆ ผู้ที่รู้สึกเขาเรียกว่าใครๆที่รู้จักท่านใครๆก็ต้องการเหรียญท่านนะครับตอนนี้ซึ่งก็หายากมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปท่องเที่ยวครับพาไปขับรถเล่นกันเนาะ เส้นทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันครับวันนี้ ขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับไปเดินทางไปดูกันครับผม ลืมกล้องครับทุกๆคน ตอนนี้เราก็ จะเลี้ยวเข้าสู่ทางที่เป็น เป็นป่าป่าแล้วนะครับนะครับถนนก็จะ พอวิ่งได้นะครับถ้าฝนไม่ตกก็จะไม่จะไม่เละเทะเท่าไหร่นะครับก็พอวิ่งได้อยู่ ก็เป็นธรรมชาตินะครับเป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติมากๆนะครับ กล้องก็ ต้องทำใจนะครับ ก็อยากให้ เห็นภาพแบบเขาเรียกว่าความลำบากของการขี่รถนะครับ ขี่รถเส้นทางแบบนี้มันจะขรุขระแบบนี้นะครับก็จะ ไม่มี ไม้ นะครับภาพก็จะสั่นแบบนี้แล้วก็เหมือนเราขี่รถหน้าเราก็จะสั่นตัวสั่นแบบนี้แหละครับ ประมาณนี้เนาะ จริงๆก็เป็นแค่ข้ออ้างนะครับ ความจริงแล้วก็คือไม่มีตังค์ซื้อกล้องดีๆนะครับ เออ ช่วงนี้เงินก็หายากมากนะครับ ยุคนี้ หมดโควิดไปแล้ว ก็ยังมีไอ้พวกบ้าอำนาจไม่สร้าง ความวุ่นวายทะเลาะกันอีกแล้ว โอ้ กลายเป็นว่าลำบากกันไปทั่วโลกครับ ทั่วโลกลำบากกันหมดเลยตอนนี้ ก็งงเหมือนกัน คุณจะ ทำไปเพื่ออะไร พูดแล้วขึ้นนะเนี่ย ขึ้นเลยนะเนี่ย ขึ้นวืดขึ้นวืดเลยเนี่ย อารมณ์เสียจริงพวก นี้ วุ่นวายโกลาหลกันไปทั่วโลก ของก็แพงขึ้นทุกอย่าง ทั่วโลกทุกประเทศ เอ้ย เอาเลย ลืมไปเลยว่านี่ นี่ครับ เข้าสู่เส้นทางแล้ว เส้นทางที่ ขรุขระขรุขระหน่อยนะครับผม แต่ก็ สนุกมากมายครับ จริงถ้าได้กล้องดีๆนะ มีเพื่อนๆคนไหนที่ เอ่อ มือถือเก่าๆ หรือว่ากล้อง คือผมไม่ได้ใช้ใช้ใช้กล้องนะ ผมใช้มือถือนะครับ ถ่าย คลิปทุกคลิปนี่คือใช้มือถืออย่างเดียวเลยครับ ถ่ายแล้วก็ ซึ่งถ้าต้องใช้ GoPro หรือว่าอะไรต่างๆ ผมก็ไม่มีคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ทำจากคอมพิวเตอร์นะครับ ทุกคลิป ทำจาก มือถือล้วนๆเลยครับ มือถือมีสองเครื่องก็ทำสลับไปสลับมานะครับ ก็ใครอยากบริจาค มือถือดีๆที่กล้องชัดๆนะครับ มือถือเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อย่าทิ้งนะครับ บริจาคมาได้ ไม่ไม่ไม่ว่านะครับ ผมรับนะฮะ มือถือเก่าๆรับได้ <laughs> หยอกเล่นนะครับ ก็นี่แหละ เดี๋ยวจะเก็บเงินสักพักนะครับ พอที่จะได้ซื้อกล้องใหม่ๆมา ถ่ายทำสาระดีๆบ้างนะครับ ถ่ายทำให้ภาพออกมาสวยๆบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ชม มีขวามือก็เป็นเป็นคลองนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นนา ชาวบ้านเขาก็ทำนา นะครับ เส้นทางก็นี่แหละครับ ดู จากในภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ สนุกสนานครับ ขับมือเดียวด้วย เกือบล้มด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้ เราเดินทางกันต่อไปครับ ก็ใกล้จะถึงวัดหลวงพ่อปุ๊กแล้วครับ วัดภาษานี่แหละครับ โอ้ยเกือบล้มครับทุกคนครับ อื้อหือ ต้องระมัดระวังเลยนะครับ ยิ่งขับมือเดียวอย่างนี้ด้วยนะครับ เอาเดินทางกันต่อไปเลยครับ ใกล้ถึงละใกล้ถึงละ เริ่มเข้าหมู่บ้านแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่บริเวณเขตวัดแล้วนะครับ วัดพุทธาครับ วัดของหลวงพ่อปุ๊กนี่แหละครับ หลวงพ่ออุปชาปุ๊กหรือว่าพวก พวกพวกผมก็จะเรียกหลวงปู่นะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาจอดรถแล้วก็เดี๋ยวพา เดินไปชม เพิ่งมารู้ตัวครับว่าไม้กันสั่นมันเสียนะครับ เนี่ยพอภาพนิ่ง หมายถึงพอลงจากรถแล้วมันเดินแบบนี้ เอ๊ะทำไมภาพสั่นที่ไหนได้ ไม้กันสั่นมันเสียนะครับ ต้องขออภัยจริงๆครับผม มิน่า เอ๊ะ ปกติขี่รถก็มันจะไม่สั่นมากขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับ ผมจะทำคลิปไม่ให้สั่นมากขนาดนี้นะครับ จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ครับผมแล้วก็ขึ้นมาบนโบสถ์แล้วนะครับ บริเวณ รอบโบสถ์ตรงนี้นะครับหลวงพ่อท่านก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไหว้หลวงพ่อกันครับผม เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแล้วไหว้หลวงพ่อแป๊บนะครับ ที่จริงผมก็ถ่ายบริเวณรอบๆวัดไว้เยอะนะครับ แต่เนื่องด้วยภาพ มันสั่นเยอะมากเลยมองไม่เห็น เอ่อเขาเรียกว่ามองแล้วมันมันจะ ไม่สบายตานะครับผมเลยตัดออกไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือกลองใหญ่นะครับ กลองใหญ่กลองเก่าๆเลยสมัยก่อนนะครับ หอระฆังอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาเดิน ออกมาหน้าวัดหน้าโบสถ์นะครับผม นี่ก็หลวงพ่อรูปปั้นตอน ท่านธุดงค์นะครับ กล้องสั่นขาสั่นเสียเลย เนาะเอาเป็นว่า ทำใจไปก่อนครับกับคลิปนี้ ครับผม คนวันนี้ก็ พามาถึงที่ตรงนี้แล้วก็เนาะ ก็มาไหว้ หลวงปู่กันเพราะผมเรียกหลวงปู่นะครับหลวงปู่ปุ๊กนะครับ ก็เอาเป็นว่าจบคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากมายครับ อย่าลืมกดติดตาม กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับกับช่องของปีเตอร์ตันนะครับชื่อช่อง เอ่อคนสร้างศิลป์นะครับแล้วก็ศิลป์ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำแล้วมีความสุข บันเทิงใจนะครับนั่นคือเขาเรียกศิลปะนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากมายครับผมสวัสดีครับ